ครับเด็กครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราจะแนะนำนะครับการ ติดต่อสื่อสารนะครับด้วย แอป Gmail นะครับซึ่ง จริงๆในมือถือของเราเนี่ยก็คือจะมีบัญชีอีเมลอยู่แล้วนะครับตอนที่ เราใช้ในกรณีที่เราจะดาวน์โหลดของ Play Store แต่ทีนี้ ถ้ากรณีที่นักเรียนนะครับ จำอีเมลตัวเองไม่ได้นะครับ จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับเราจะมีวิธีการเพิ่มอีเมล ตัวใหม่นะครับที่เรากำหนดได้เองแล้วก็ จำรหัสได้นะครับว่า เราจะใช้ วิธีการสมัครยังไงนะครับโดยใช้มือถือของเรานี่แหละนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ ตั้งค่านะครับ นะครับเราจะไม่สมัครผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับเพราะว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้อยู่นะครับ เราก็มาที่ตั้งค่านะครับจากนั้นเมนูของแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องก็ จะต่างกันนะครับ นะครับก็จะเลื่อนลงมา ให้เจอ นะครับ ก็จะมาดูที่บัญชีนะครับ นะครับก็จะเจอบัญชีต่างๆที่ ล็อกอินใช้งานอยู่ขณะนี้นะครับ จากนั้นเรามาที่เพิ่มบัญชีนะครับสังเกตที่ปุ่มเพิ่มบัญชี นะครับเราจะเพิ่มบัญชีอะไรนะครับ ฉะนั้นเป็นบัญชีที่จะติดต่อสื่อสารทั้งหมดเลย นะครับก็เลือกที่ Google นะครับแตะที่ Google เข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะให้ใส่รหัสยืนยันนะครับก็เราใส่รหัสยืนยันของเราเข้าไปนะครับที่จะปลดล็อกเครื่องนั่นเอง นะครับ ทีนี้ เช่นเราทำแบบทดสอบจะให้ล็อกอินจะให้อัปโหลดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสมัครไม่ได้นะครับเราไม่จำอีเมลได้นะครับเพราะว่า สมัครมาตั้งแต่ตอนซื้อมือถือก็ไม่ได้ใช้งานนะครับทีนี้เราก็มาลองสมัครเองนะครับก็มาที่สร้างบัญชีนะครับ ปุ่มสร้างบัญชี นะครับให้พวกเราคลิกเข้าไป นะครับ สำหรับตัวเองนะครับ จากนั้นก็ป้อนชื่อครับนะครับให้พวกเราป้อนชื่อนะครับแล้วก็จะสมัครอีกสักบัญชีหนึ่ง นะครับ ผมจะใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับโอเค นะครับให้เราใช้ชื่อจริงของเราไปเลยนะครับเพราะว่าเราสมัครแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาว นะครับ ใช้ได้ตลอด จากนั้นก็คลิกถัดไปนะครับ แต่ Gmail ตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้พื้นที่แค่15 กิกนะครับก็ในการเก็บข้อมูลหรือการติดต่อสื่อสารหรือส่งอีเมล นะครับก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ นะครับ ปีก็ใส่ปีคศเข้าไปนะครับ ปีของพวกเราเนี่ยก็คือใส่ก่อนปี 2000 นะครับ ก็จะอาจจะจำกัดเรื่องอายุอยู่นะครับถ้าไม่ถึง18หรือไม่ถึง13ปีพวกเนี้ย มันจะต้องให้ผู้ปกครองนะครับเป็นคนรับรองในการใช้อีเมลฉะนั้นก็สมัคร ก่อนอายุ ก่อนปี 2000 นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับก็คลิกถัดไป จากนั้นนะครับมันก็จะบอกว่าเลือกที่อยู่ Gmail นะครับ
这一次
อันนี้อีเมลเนี้ย
我真的睡着了。
ถ้ามือถือผู้ปกครองก็ได้ครับที่จำอีเมลไม่ได้นะครับจะสมัครใหม่ที่จะเอาไปใช้งานได้จริงๆแล้วจำเมลได้จริงๆเพราะว่าในช่วงหลัง จากนี้เนี่ยหรือในปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้อีเมลกันส่วนใหญ่ นะครับถ้าชื่อที่กำหนดมาให้เนี่ยมันก็จะยาวนะครับฉะนั้นเราก็สร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเอง นะครับเราจะมาใช้ชื่อ คำ ที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับเป็นชื่อเล่นหรือเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงหรือเป็นชื่อแล้วบวกด้วยเบอร์โทรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็กำหนดขึ้นมาเองนะครับที่เราบอกง่ายจำง่ายนะครับ นะครับ นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราจะใช้ชื่อนี้ได้ไหม @gmail นะครับแล้วก็ลองคลิกถัดไปนะครับถ้า มันจะผ่านการตรวจสอบว่าชื่อนี้มีคนใช้อยู่หรือยังนะครับถ้าไม่มีก็ผ่านแต่ถ้ามีก็เดี๋ยวก็จะให้เปลี่ยนนะครับ ถัดไป แสดงว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ยนะครับผ่านแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราจำชื่อตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพอขั้นตอน หลังที่เราสมัครเสร็จเนี่ย มันจะให้เราบอก ชื่อของเรานะครับมันจะแจ้งชื่อมาให้ว่าเป็นชื่อเมลอะไรแต่ในส่วนที่เราจะต้องจดนะครับก็คือรหัสผ่านที่รัดกุม นะครับมีทั้งตัวอักษรตัวเลขนะครับหรือ สัญลักษณ์นะครับตัวเลขต่างๆนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ ก็ ลองตั้งรหัสนะครับอย่างน้อยก็8ตัวนะครับ นะครับ เราจะไม่ได้แสดงรหัสตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่เห็นนะครับว่าเป็นชื่ออะไร นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนรหัสภายหลังได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างน้อย8ตัวนะครับ ก็ควรจดไว้ก่อนนะครับ ที่เอาที่จำง่ายไม่ใช้เบอร์โทรนะครับ ย้ำว่าเราอย่าเอาเบอร์โทรไปใช้เป็นรหัสอีเมล นะครับ หรือวันเดือนปีเกิดพวกนี้นะครับ เราพยายามใช้ ตัวเลขรวมกับตัวอักษรนะครับ หรือเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบก็แล้วแต่เรา นะครับ จากนั้นก็ถัดไป นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะเพิ่มถามเราว่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมนะครับ เราก็อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อกี้เราสร้างชื่อไว้ lekpat007@gmail.com นะครับ มันก็จะแจ้งชื่อให้เรา ฉะนั้น อีเมลตัวนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะใช้งานแล้ว นะครับ มีรหัสที่เราจดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คลิกถัดไป นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ฉันยอมรับ
这次我真的睡着了。
นะครับ ทีนี้มันก็จะนำเราเข้าไปสู่บัญชีอีเมลที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ สังเกตว่ามีบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นเราไปดูนะครับ Gmail นะครับ เราก็ลอง คลิกที่ปุ่มไอคอนด้านบนนะครับ ก็จะเพิ่มชื่อของเราเข้ามานะครับ อีกหนึ่งบัญชีนะครับ เราก็ใส่เข้าไป แค่นี้ก็สามารถใช้อีเมลได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ติดต่อสื่อสารหรือใช้สมัครส่งให้คุณครูหรือ กรอกข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ที่เราสามารถเปิดอีเมลเช็คอีเมลได้นะครับ หรือกรอกข้อมูลเพื่อตอบแบบสอบถามเพื่อการอัปโหลดเอกสารต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือการ สมัครและเพิ่มอีเมลบนมือถือนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เราจะได้ใช้ในส่วนของ Google Drive ต่อไปนะครับว่า เจ้าตัว Google Drive เนี่ยจะใช้ทำงานอะไรบ้างนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ มีอะไรบ้างในนั้นนะครับ จะเก็บอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ค่อยเรียนรู้กัน โอเคครับ